เคลตันเผยเหตุย้ายไปลีกอินเดีย เพราะอยากคว้าแชมป์ เคลตัน ซิลวา เปิดเผยถึงสาเหตุที่ตนเองตัดสินใจย้ายมาเล่นกับสโมสรเบงกาลูรู เอฟซี ทีมดังในลีกประเทศอินเดีย เพราะยังคงมีความกระหายที่จะประสบความสำเร็จ หลังจากที่เคลตัน ซิลวา ดาวยิงสัญชาติบราซิล ในวัย สามสิบสาม ปี แยกทางกับสโมสรสุพรรณบุรี เอฟซี ทีมในศึกไทยลีกหนึ่งในช่วงจบซีซั่นที่ผ่านมา และกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดอยู่พักใหญ่ๆ ก่อนที่ล่าสุดจะย้ายไปร่วมทีมกับเบงกาลูรู เอฟซี ในศึกอินเดียซุปเปอร์ลีก โดยอดีตดาวยิงระดับตำนานของศึกฟุตบอลไทยลีกออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุในการตัดสินใจครั้งนี้ ผ่านทางเว็บไซต์ทางการของสโมสรเบงกาลูรู เอฟซี ได้มีใจความว่า สิ่งสำคัญที่ผมเซ็นสัญญากับเบงกาลูรู เอฟซี เพราะผมต้องการเป็นแชมป์ นี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ ผมได้ติดตามพวกเขามาสักระยะหนึ่งแล้ว ในช่วงที่พวกเขาติดต่อเข้ามาก่อนหน้านี้ ผมรู้สึกชื่นชอบ และต้องการทำให้ทีมประสบความสำเร็จ เพื่อมอบความสุขให้กับแฟนบอลของทีมทุกคน ตอนนี้ก็แทบจะอดใจรอไม่ไหว ที่จะได้เจอหน้าเพื่อนร่วมทีม ได้เจอสิ่งใหม่ๆ และอ้อมกอดของเมืองนี้ สำหรับเคลตัน ซิลวา ผ่านประสบการณ์ค้าแข้งในไทยลีกมาอย่างโชกโชน เริ่มต้นจากโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรี ในปี สองพันสิบ จากนั้นก็ได้ร่วมเล่นอีกหลายสโมสรในไทย ทั้ง บี อี ซี เทโรศาสนะ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด เชียงรายยูไนเต็ด และล่าสุดกับสโมสรสุพรรณบุรี เอฟซี เมื่อฤดูกาลที่แล้ว